ตัวนี้ไม่ได้ติดตั้งเทอร์โมฟิวส์มา เดี๋ยวผมจะมาติดตั้งเทอร์โมฟิวส์เพิ่มเข้าไป อันดับแรกนะฮะเราต้องรู้ก่อนว่าสายไหนคือสายไฟนะที่เราจะเอามาติดเทอร์โมฟิวส์นี่นะฮะวิธีการนะครับไม่เหมือนกับพัดลมที่มีเทอร์โมฟิวส์อยู่แล้วแล้วเรามาต่อตรงไม่เหมือนกันนะครับนะครับ อันนี้สาย C นะสาย C นะครับ เราจะมาดูว่าสีสายเนี่ยครับ มีสายไหนบ้างครับที่มันช็อตอยู่กับอันนี้ที่มันต่อตรงกับแบบนี้นะครับ มันจะมีต่อตรงอยู่เส้นหนึ่งนะฮะ ตั้งไปที่โอห์มวัดค่าความต่อเนื่องตรงนี้นะครับนี่นะครับ นี่ครับแล้วก็วัดนี่ นี่ครับแล้วก็อันนี้ครับวัดดู ว่ามันต่อเส้นไหนนะครับนี่ฮะ ดูโอห์มนะฮะต้องเป็นศูนย์นะครับหรือใกล้เคียงศูนย์ที่สุดนะครับนี่นะฮะอันนี้ ศูนย์จุดห้า โอห์มนะฮะเอาแล้วว่าอันเนี้ยสายนี้เป็นสายไฟนะเส้นนี้นะฮะ นะครับ นี่นะครับ ก็เวลาที่เราซื้อนะครับคนขายเขาต้องบอกสีเรามาอยู่แล้วนะครับ ว่าอันไหนเป็นสายไฟสายเบอร์นะครับนะครับ ต่อไปนะฮะเราก็มาผ่าตรงนี้หาสายสีแดงตรงนี้นะครับ ตัดสายสีแดงนั้นออกครับ ตัดออกครับไฟมันเข้ามาทางนี้นะฮะ เราก็มาขวางทางมันอย่างนี้นะฮะเราก็ขวางทางมัน นะเดี๋ยวเราก็จะเอาเทอร์โมฟิวส์เนี่ยมามาต่ออย่างนี้นะครับ นี่ครับต่ออย่างนี้นะฮะเพื่อให้ไฟเนี่ยนะครับ นี่ครับแค่นี้นะฮะเพื่อให้ไฟเนี่ยมันวิ่งจากข้างล่างนะครับ วิ่งมาแล้วมันต้องมาผ่านตัวนี้ก่อนนะแล้วผ่านเทอร์โมฟิวส์แล้วถึงจะเข้ามอเตอร์นะครับนี่ก็จะเอาเนี้ยดักไว้นะดักไว้ อ่าติดไว้ในตำแหน่งที่เราคิดว่านะครับมันจะต้องโดนความร้อนเต็มที่นะครับ อ่าเช่นตรงนี้ฮะเช่นตรงนี้ก็ได้ให้มันดูทองแดงนะมันติดทองแดงไว้เนี่ยครับอย่างนี้นะฮะเนี่ย ครับใช้กาวนะฮะ เอาของที่เราหาได้นะฮะที่เราหาได้ที่คนทุกคนหาได้ นะครับแต่ถ้าใครเป็นมืออาชีพก็เอา อ่าไปเอาไอ้ตัววานิชนะซื้อติดบ้านไว้นะฮะสักกะลอนหนึ่งนะครับ นะฮะนี่นะครับทีนี้เราก็เอามาบัดกรีติดตรงนี้ติดตรงนี้ครับ แล้วเดี๋ยวเราก็จะใส่ปลอกนะฮะ นี่เราทำแบบชาวบ้านชาวบ้านนะให้มันกระเทือนให้มันกระทบกระเทือนกับ โครงสร้างเดิมให้น้อยที่สุดนะครับเพื่อที่ว่าเราจะได้ไม่ลำบากมากในการที่จะมาต้องเก็บต้องอะไรมันอีกนะฮะ ครับ ครับแค่นี้นะฮะแล้วก็นี้ก็ นะบัดกรีให้ติดตรงนี้นะครับ ครับ อ่า เจ้านะฮะ เจ้าเทอร์โมฟิวส์นะฮะ เข้าไปติดไว้นะฮะ นี่นะฮะ นะครับ เข้าไปติดไว้ นี่ก็ขยับมา ขยับมานี้ นะฮะ ขยับนี้นะครับ นี่ อันนี้ก็ใส่อีกอันหนึ่งนะครับ ใส่ปลอก นี้นะฮะ แล้วก็มัดนะครับ มัดนี่ มัดนะครับ ถ้าเรากลัวไม่แน่ใจ กลัวไม่ดีนะครับ ก็เอาปลอก แล้วก็ปลอก ปลอกนี่ฮะ มาผ่า ผ่า ผ่านี้นะฮะ นี่ครับ นี้ฮะ แล้วก็สอดเข้าไปใต้ท้องมันเนี่ยนะครับ นี่นะครับ นี่อย่างนี้นะฮะ ก็เราจะได้รัดอย่างสบายใจนะครับนะตัวรัดนี่เราระวังมากเลยนะครับ ว่ามันมีอะไรขวางอยู่ไหมอ่ะนี่ฮะ ตรงนี้มีท้องตกท้องช้างอยู่เส้นหนึ่ง นะครับ เดี๋ยวลองเขี่ยดูก่อนว่ามันนิ่มไหม ถ้ามันนิ่มเราก็รัดได้ ถ้าไม่นิ่มอย่าไปรัด ย้ายที่รัดใหม่นะฮะ เขี่ยดูก่อนฮะ เขี่ยดูก่อน โอเคนะฮะ มันนิ่มอยู่นะฮะ นี่มันรัดได้ฮะ เนี่ยมันรัดได้ ตรงนี้มีท้องช้างอยู่หน่อยหนึ่ง แต่ว่ามันยังยืดหยุ่นได้นะครับ ยืดหยุ่นได้นะครับ เราก็รัดได้นะครับ แต่ว่าอย่าไปรัดแรงนะครับ อย่าไปรัดดึงแรงนะครับ รัดแค่ให้มันอยู่ นะครับ ผมจะรัดไม่แรงนะครับ ผมจะรัดไม่แรงนะครับ นี่ติดกาวก่อนให้มันอยู่ก่อนนะฮะ นี่ครับ อยู่แล้วนะครับ อยู่แล้วนะครับ นะ โอเค นี่เราก็อาศัยรัดหลายรอบเอานะฮะ รัดไม่ต้องแรงแต่ว่ารัดหลายรอบนะครับ นี่นะครับ ก็ผมก็จะรัดไว้แบบนี้นะครับ นะฮะ เราก็จะได้เทอร์โมฟิวส์ติดอยู่ตรงนี้ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะฮะ วัดดูค่าโอห์มรวมเป็นไงนะ นี่เป็นมอเตอร์พันมาจากบ้านหม้อนะฮะ เจ็ดร้อยสิบห้าโอห์มนะครับ ได้เจ็ดร้อยสิบห้าโอห์มนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะ เดี๋ยวก็เสร็จแล้วนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมก็จะประกอบนะครับ นี่นะ โอเคครับ